ฟินกระจายแอฟเปิดใจต่อคือกำลังใจ ช่วยบิวอารมณ์ เรื่องต่อไปอยากเถื่อน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
คือหมายถึงว่ามันกำลังใจ คือเป็นกำลังใจด้วยให้ความมั่นใจด้วย แล้วก็ในทางปฏิบัติ คือเขาก็ช่วยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบถือโอกาสนี้ขอบคุณเลยแล้วกันค่ะ จริงๆขอบคุณจริงคือ คือเอาจริง ๆ ตอนแรกแอฟก็รู้สึกไม่ไม่คุ้นอ่ะ ไม่เคยมีนักแสดงคนไหนที่แบบ จะมาบอกแอฟว่า พี่เราเป็นเหมือนเราเป็น partner กันแบบเนี้ย เราต้องแบบต้องเชื่อใจกันนะอะไรเงี้ย ผมจะไม่มีวันปล่อยมือพี่ ผมจะอยู่กับพี่ตลอดพี่จะเล่นไปเลยร้อย take ก็ได้ ผมก็จะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนแรกฟังก็ยังแบบ อื้อหือ เก่งเนาะ อ่าก็คือแบบ พูดเก่งในที่นี้หมายถึงว่า คือเรารู้ว่าเขาพูดด้วยความจริงใจ แต่ว่าเฮ้ยเออประโยคเราเนี้ยแล้วมันฟังแล้วมันมันมัน touching เรา แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไงตลอดตลอดแบบโอ้ยเราถ่ายกันมาแปดเดือนนะประมาณนั้นนะคะ
ใช่ประมาณ
คือเขาก็ทำให้เราเห็นจริง ๆ ตั้งแต่ต้นจนถึงเนี่ยจะปิดกล้องแล้ว และยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลาที่แอฟแบบเกิดวิกฤตของแอฟแอฟจะมี วิกฤตเรื่องนี้ประมาณสักสองรอบใหญ่ๆใหญ่
อ่าสอง
ๆ ที่แบบหนักๆแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยหรือว่าเราไม่ไหวแล้วในทางนี้อะไรเงี้ย คือรู้สึกเอาง่ายๆตรงๆ คืออยู่ๆก็เล่นไม่ออก แล้วมันก็ช็อกไปเลยแบบรู้สึกตกใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราเราเป็นได้ขนาดนี้เรา มันคงมีสาเหตุอะค่ะ แล้วคนนี้ก็จะชอบถามตลอดเลย ถามตลอดไหนอาการเป็นไงเล่าสิ บางทีก็เล่าไม่ถูกอะเหมือนบางทีไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคือต่อก็ พิสูจน์ให้แอฟเห็นว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วเขาเป็นแบบ เขาเขาเต็มใจแล้วก็แบบช่วยเหลือด้วยความจริงใจด้วยความแบบสุภาพ ช่วยแบบทุกทาง คือแบบเล็กๆน้อยๆเขาก็ช่วยช่วยนวดช่วยบีบมือช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยบิวช่วย หรือแบบแนวแบบ acting coach เขาก็ช่วย แล้วก็แต่ที่แน่ๆคือเขาช่วยทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกเสมอว่าแบบลุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากเป็นคนที่โตกว่าพี่แอฟซึ่งเป็น <laughs> เรื่องแต่งเป็นลุง
อ่ะงั้นคำงั้นคำตอบก็คือไม่เล่น
ไม่ใช่ ไม่เคยพูดเลย พี่อะไง
ได้ฟังชัดๆจากบทสัมภาษณ์คู่ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามวันพุธหน้าตอนอวสานจะเศร้าหรือ happy ending กันค่ะ